พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้ เรามาประชุมกัน ก็มุ่งหวังเพื่อที่จะทำ งบ ทำกายให้นิ่ง เรามีความประสงค์อย่างนี้แล้วก็ ตั้งสติให้ดี ตั้งสติเฉพาะหน้า คือว่ากำหนดรู้อยู่ ที่กาย กำหนดรู้อยู่ที่ใจ ไม่ไปรู้อยู่ที่อื่น <coughs> คำว่าตั้งสติเฉพาะหน้า เมื่อ กำหนดรู้อยู่ที่กาย ที่ใจแล้ว ใจนี้จะไม่คิดส่งไปทางอื่น ขอให้ใจมันหยุดอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ได้แล้วก็โอ้ยบุญหลาย ยากที่คนจะทำใจให้หยุดนิ่งเป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ ผู้ใดทำได้ได้บุญหลาย ได้ความสุขมาก ตัณหาก็ครอบงำไม่ได้ นับว่า เป็นความดีความชอบ ของผู้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาแท้ ดังนั้นให้พึ่งพากันกระทำลงไป อย่าไปห่วงหน้าห่วงหลัง อย่าไปสงสัยลังเล ว่าถูกทางหรือไม่เนาะทำอย่างนี้ หรือไม่ถูกทาง อย่างนี้นะไม่ควรไปวิตกอย่างนั้น อันอุบายอันใด เมื่อเราทำลงไปแล้วใจมันสงบลงได้ อันนั้นแหละมันก็ถูกทางแล้ว ในขั้นต้นนี่นะ ให้พึงพากันสันนิษฐาน ดู เพราะว่าคำว่าสมถะ แปลว่าทำใจให้สงบนั่น ดังนั้นเมื่อเราทำใจให้สงบลงไปแล้วก็ มันก็ถูกทางแล้วขั้นต้นนี่นะ ในขั้นที่สองบัดนี้ ขั้นที่สองต่อไปก็เจริญปัญญา การเจริญปัญญานี่ มันก็อาจจะ พลิกแพลงไปในทาง ที่ผิดก็ได้ ไม่ใช่ว่าปัญญานี่มันจะ เป็น ความเห็นที่ถูกต้องไปทุกอย่าง พระพุทธเจ้าจึงตรัส ว่า วิปัสสนูปกิเลส นั่นเป็นกิเลสของวิปัสสนา คือความเห็นเคลื่อนคลาดจากความจริง นั่นท่านเรียกว่าวิปัสสนู เช่นเห็นว่า สังขารทั้งหลายนี่เป็นของเที่ยงอย่างนี้นะ เห็นว่าสังขารทั้งหลายเป็นสุข เห็นว่าธรรมทั้งหลายเป็นตัวตน นี่เรียกว่าเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง หรือว่าเห็นไปภายนอกนู่น เห็นแสงเห็นสีเห็น รูป นิมิตต่างๆปรากฏ เลยสำคัญผิดคิดว่าตนรู้ธรรมของจริง เลยชื่นอกชื่นใจไปตามนิมิตต่างๆบางทีก็เกิดโอภาสแสงสว่างขึ้นมา มันแสงสว่างภายนอกนู่น นั่นก็สำคัญว่าตนรู้ธรรมวิเศษ ก็ปลื้มใจ ใจลอยไปตาม แสงสว่างนั้น อันนี้ท่านเรียกว่า โอภาส แสงสว่างนี้ไม่รู้ถ้าไม่รู้เท่าก็เลย เป็นกิเลสของวิปัสสนา ทำให้วิปัสสนาดำเนินไปไม่ได้ ให้พึงพากันเข้าใจไว้ เพื่อว่า ผู้ บำเพ็ญไป ถึงขั้นเจริญวิปัสสนาไป หากมันเกิดวิปลาสต่างๆขึ้นมาอย่างนี้ เราจะได้รู้ ว่านั่นคือวิปลาส ไม่ควรเชื่อถือ ไม่ควรยึดถือเอาไว้ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นขึ้นเหล่านั้นนะ มันก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ธรรมวิเศษอะไร มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็ดับไป กำหนดรู้อย่างนี้แล้วทวนกระแสจิตกลับคืน มา ตั้งลงในปัจจุบันนี้ เช่นนี้มัน ก็ไม่หลงแล้วบัดนี้นะ อัน ความคิดความเห็นอันวิปลาสต่างๆนั้นมันก็ดับไป เมื่อจิตนี่ไม่ไปจดจ่อกับมันแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ มันก็ดับไป อันวิปลาส นี่มันความเห็น คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอย่างว่านั่นแหละ เห็นว่ารูปร่างนี้ไม่สวยไม่งาม แต่ไปสำคัญนะสวยว่างาม อันนี้ก็เป็นวิปลาสเหมือนกัน นั่นแหละ ต้องให้เข้าใจไว้ ถ้า ตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงเข้าไป จิตใจมันชัก มีความเห็นเข้าไปว่ารูปนี่แหมสวยงาม เสียงนี่ไพเราะจริงๆอย่างนี้ แล้วจิตก็ยินดีไปตามความวิตกอันนั้น นั่นก็เป็นวิปลาสเหมือนกันนะ เพราะมันไม่ตรงต่อความเป็นจริง ความเป็นจริงแล้วรูปทั้งหลายไม่มีอะไรสวย ไม่มีอะไรขี้ร้าย ถ้าดำเนินทางวิปัสสนา มันมีแต่ สภาวะธาตุทั้งหลายมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป แตกดับลงไปก็ไปเป็นธาตุอยู่ตามเดิม ดังนั้นจึงไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรขี้ร้าย เมื่อเพ่งไปถึงความจริง ของสิ่งเหล่านั้นแล้วนะ บัดนี้จิตของคนเรานี่สิมันไม่ยอม รับความจริงอันนั้น มันตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา ตัณหามันบังคับใจให้เห็นวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไป ดังนั้นจิตนี้จึงสงบไม่ได้ ฟุ้งอยู่อย่างนั้นนะ มันวิ่งไปตามความเป็นผิดอ่ะ เพราะสิ่งต่างๆมันอยู่ภายนอก เมื่อเห็นว่าสวยว่างามแล้วมันก็ดิ้นแสวงหาสิ มันก็อยากได้ขึ้นมาแล้วนั่นเนี่ย การแสวงหาไม่ใช่ของง่ายแบบนี้ ถ้าไม่มีเงินไม่มีทอง แลกเปลี่ยนเอาก็ไม่ได้ สิ่งต่างๆในโลกนี้นะ ทั้งที่มีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครอง ก็ตาม จะไปขอเขาเอาดื้อๆอย่างนี้มันไม่มีทางมันจะได้ อะไรก็ดี มันต้องหาเงินหาทองเข้าของอะไรไปแลกเปลี่ยนเอา บัดนี้หาเงินหาทองกว่าจะได้นี่แทบประดาตาย บางคนก็หาไม่ได้ซ้ำบางคนอยากได้เมีย แต่หาเงินไม่ได้ก็เลย ไม่ได้เมียซ้ำ เลยกลายเป็นชายโสดไป หมู่นี้มันต้องคิดต้องพิจารณาให้ดี คนไม่ได้พิจารณา ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะจึงว่าไปหลงลุอำนาจแก่ตัณหา ตนไม่มีสติปัญญาในก็อยากจะไปครองเรือน อันเมื่อไปแล้วก็มีแต่ทุกข์บัดนี้ อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี บางคน ได้เมียได้ลูกมาแล้ว มันอัดอั้นตันปัญญาหาอะไรก็ไม่ได้ ตัดสินใจเอาปืนยิงลูกยิงเมียตายแล้วก็ยิงตัวเองตายไปจากโลกนี้เลย มีอยู่ ในโลกอันนี้นะ นี่แหละคน วิปลาสนะเห็นผิดจากความเป็นจริงไป ถ้าหากว่าคนคนนั้นน่ะ นึกถึงกรรมถึงเวรของตัวเอง ว่าตนนั้นมีกรรม ไม่ดีมาแต่ก่อนตนทำกรรมชั่วมาแต่ก่อน ตนไม่ได้ทำกรรมดีมาก เกิดมาในชาตินี้มันจึงไม่ร่ำไม่รวย จึงมีแต่ความยากจนข้นแค้นมีแต่ความขัดข้องมีแต่อุปสรรค เอาละถ้าอย่างนั้นเรา ก็ต้องอดทนสู้ผลแห่งวิบากกรรมที่ตนทำมา แล้วเราจะไม่ทำชั่วอย่างนั้นต่อไปอีก ส่วนกรรมชั่วที่มันให้ผลมานี่เราจะ ขอเสวยกรรมชั่วนี้ไป จนกว่ามันจะหมด ถ้าผู้ใดคิดได้อย่างนี้นับว่าคิดถูก คิดถูกอดกั้นทนทานสู้ต่อกรรมว่าวิบากที่ตนลุ่มหลงทำมา แต่ชาติก่อนนั้นไป ในขณะเดียวกันก็พยายามทำความดีไป การทำมาหาเลี้ยงชีพก็ พยายาม บึกบืนไป ในเมื่อกำลังกายมีอยู่จะไปย่อท้อทำไม สอนตัวเองเข้าไป อย่างนี้ทำใจให้ดีทำใจให้เยือกเย็น แล้วมันก็มองเห็นช่องทางทำมาหาเลี้ยงชีพได้ บุคคลผู้เมาแต่กลุ้มใจแต่เสียใจ คับแค้นใจอย่างเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ไม่มีปัญญาเลย คิดอะไรก็ไม่ออก เมื่อมันคิดอะไรไม่ออกมันจะไปหาเงินหาทองได้ยังไงเล่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงว่าการฝึกฝนอบรมใจนี่นะ มันดี มันเป็นการอบรมแก่นแห่งชีวิตโดยตรง เหมือนอย่างบุคคลต้องการไม้ที่มีเนื้อแข็งไม้แก่น ก็จึงต้องถากเปลือกถากกระพี้ออกไปให้หมด ให้มันเหลือแต่แก่นมัน เมื่อนี้ก็เอาแก่นมันมา เลื่อยแปรรูปเป็นข้าวเป็น คือเป็นแปรเป็นดั้งเป็น จันทันอะไรต่ออะไรไปแล้วแบบนี้นะ เป็นกระดานฝาเป็นเสาเรือน เป็นคานเป็นตรง แปลไปได้เลยแบบนี้เอาแต่เนื้อไม้นั่น มอดก็ไม่กิน บ้านก็ถาวรอยู่ไปได้นาน อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ คนเกิดมาในโลกนี้ มันมีทั้งดีทั้งชั่วปนเปกันมา ความประพฤติทางกายวาจาใจคุ้มดีคุ้มร้าย วันนี้เรามาภาวนา ฝึกสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตนี้ให้มันได้ แล้วก็น้อมเอาเมตตาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปสู่ใจ เมตตาตนแล้วก็เมตตาผู้อื่น ทำอย่างไรหนอเราจึงจะมีความสุข อ้าวเราต้องทำใจให้สงบ ละความอยากความหิวต่างๆไว้เสียก่อน ทำใจให้สงบลงเป็นหนึ่งนี่แหละถึงจะมีความสุข ทำอย่างไรสัตว์โลกทั้งหลายนี่จึงจะมีความสุข อ้าวเราอย่าไปคิดเบียดเบียนเขา อย่าไปทำเขาให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อเราไม่ทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนเขาก็มีความสุข เพราะเราไม่ทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อน ก็นึกอย่างนี้เลย พอนึกคิดไปอย่างนี้บ่อยๆเข้าไปแล้ว ใจมันก็ดีขึ้น ความโกรธความพยาบาทอะไรมันก็เบาบางออกไป จากจิตใจนี้ ใจก็มีความสุขสบาย สัตว์โลกทั้งหลายถ้าหากว่าต่างคนต่างเจริญเมตตาจิตคิด ให้ซึ่งกันและกันเป็นสุขอย่างนี้แล้ว สัตว์โลกทั้งหลายนี่ก็มีความสุขความเจริญ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าบางยุคบางสมัยเนี่ย คน มีเมตตากรุณาจิตต่อกันและกันมาก มีแต่เจริญเมตตากรุณาต่อกัน ไม่คิดเบียดเบียนกัน คนเหล่านั้นมีอายุยืนยาวนาน ตั้งเป็นหมื่นปี20,000 ปีก็มีแสนปีก็มี เมื่อ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก คนเหล่านั้นได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษมากมาย ก็เพราะเหตุว่า คนเหล่านั้น เป็นผู้ฝึกฝนอบรมจิตของตนมา หลายชาติหลายภพ เป็นผู้เว้นจากการเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาแล้วหลายชาติ สั่งสมบุญกุศลความดีนั้นมามาก เพราะฉะนั้นมันจึงได้บุญนั้นจึงดลบันดาลให้ไปเกิดในยุคสมัย ที่คนมีอายุยืนยาวนาน แต่คนเราในส่วนมากมันชิงสุขก่อนหาม เอาคันว่าทำความดีก็อยากให้มีความสุขไวๆนั่นแหละ แล้วทำนิดๆหน่อยๆนึงก็อยากให้ได้ความสุขมากๆ ถ้าว่าไม่ได้ความสุขทันใจอย่างว่านั้นแล้วก็ไม่ทำซ้ำ นี่คนผู้มีปัญญาตื่น มันเป็นอย่างนั้นแหละ ท่านผู้มีปัญญาอันสุขุมลุ่มลึก ท่านย่อมคิดถึงการไกล นั่นแหละคิดว่า ชีวิตหรือว่าดวงจิตอันนี้ ถ้ายังละกิเลสไม่หมด ตราบใดแล้วมันต้องได้ท่องเที่ยวไปหาที่เกิด อยู่ล่ำไปเลย ก็เมื่อบุคคลมารู้ว่าตนนั้นยังไม่มีกำลัง สติปัญญาพอที่จะละกิเลสให้ขาดจากสันดานโดยประการทั้งปวงได้หมด เราก็เริ่มสร้างบุญกุศลความดีเข้าไป สิ่งใดชั่วก็พยายามละเว้นไป แม้ว่ามันจะ ฝืดเคืองในการเลี้ยงชีพเพราะการประพฤติสุจริต การทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตนั้นก็ช่างมัน มีน้อยก็บริโภคใช้สอยตามน้อย มีมากก็บริโภคตามมาก มีเท่าไร บริโภคใช้สอยเท่านั้น หรือว่ามีเท่าไรก็เราก็กินกันไปเท่านั้นใช้สอยกันไปเท่านั้น พูดภาษาธรรมดานี่ออกไปให้มันชัดเจนลง ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นจะไม่มีกรรมไม่มีเวรติดตามไป มันจะไปเกิดภพใดชาติใดก็เกิดดีเกิดมาแล้วก็ไม่มีศัตรู ไม่มีใครจะมาจองล้างจองผลาญ แล้วโรคภัยร้ายแรงก็ไม่เบียดเบียนร่างกาย ก็มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติเพียบพร้อมในชาติที่เกิดนั้น นี่ลักษณะของคนมีบุญ ลักษณะของคนไม่มีบาปเป็นผู้ละบาปออกจากกายวาจาใจหมดแล้ว สั่งสมแต่บุญกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนบางยุคบางสมัยจึงมีอายุยืน ตั้งหมื่นปีแสนปี หลายแสนปีก็มีพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ จนถึงอสงไขยปีนั่นก็มี ในกาลต่อไปนี่แหละ ต่อจากยุคนี้ไปนี่แหละ คนจะเริ่มมีอายุยืนขึ้นยืนขึ้นไปถึงอสงไขยนู่น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเหตุว่า คนเหล่านั้นได้ประสบความทุกข์ ทนทรมานเพราะไม่มีศีลไม่มีธรรม รู้ตัวได้ จึงชวนกันรักษาศีลชวนกันทำบุญทำทาน โดยความไม่ประมาท ไม่ทำบาปกรรมชั่วไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันต่อไป คนเหล่านั้นจึงเริ่มมีอายุยืนถ่ายทอดไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลน ถึงหล่อนต่อต่อไปเลย ถึงหลานถึงเหลนมาก็รักษาศีลทำบุญทำทานไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ต่อจากบรรพบุรุษที่ผาทำมา อายุก็จึงได้ยืนขึ้นเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่พูดถึงวิวัฒนาการแห่งชีวิตของคนเรา มันก็เป็นอยู่นี่แหละเรื่องปุถุชนคนเราซึ่งมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย ในเมื่อคนเหล่าใดระลึกถึงความดีความชั่วได้ ละชั่วได้ทำดีได้ชีวิตก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นไป จนสุดขีด แล้วบัดนี้วิสัยของปุถุชนน่ะ มันจะรักษาความดีอันนั้นไว้ตลอดไม่ได้ เดี๋ยวก็เกิดความประมาทขึ้น พอเกิดความประมาทขึ้นอายุก็เริ่มสั้นลงสั้นลงสั้นลงอย่างนี้นะ ก็อุปมาเหมือนอย่างบุคคลขึ้น ไปสู่ที่สูงเนี่ย ขึ้นไปถึงยอดเขานู่นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ยอดเขานั้นได้ตลอดเวลา เมื่อไปอยู่ยอดเขานั้นพอสมควรก็เริ่มลงมาแล้ว ลงมา สู่ที่ลุ่มไปแล้ว หรือว่าขึ้นต้นไม้อย่างนี้นะ ขึ้นไปถึงยอดแล้วไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ยอดไม้นั้นตลอดเวลา ถึงได้เวลาแล้วก็ลงมา หาโคนไม้นี่อีกแล้ว อุปมาเหมือนอย่างบุคคลที่ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้เนี่ยก็เป็นเช่นนั้นเนี่ย มันเจริญขึ้นสุดขีดแล้วมันก็เริ่มเสื่อมลง เสื่อมไปจนสุดขีด ในกาลต่อไปนี่ คนจะมีอายุสั้นลงสั้นลง จนถึง5 ปีแต่งงานเป็นมีผัวมีเมียกัน แล้วอายุ10 ปีตาย อายุ10 ปีเป็นอายุไข ของคนในกาลต่อไป สุดอายุของมนุษย์ที่สั้นที่สุด แค่นั้นแหละแค่10 ปี ในวันนี้มนุษย์ผู้ที่มีบุญวาสนาติดตามไปนั้นมันสำนึกตัวได้วันนี้ พวกใดมีบาปหนาสาโหดติดตามไปก็ฆ่ากันตายหมด เหลือแต่คนบุญบัดนี้ คนมีบุญนั่นนะจึงชักชวนกันรักษาศีล5กรรมบท10ฝึกฝนอบรมจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลมีเมตตาธรรมกรุณาธรรมต่อกันและกันไป อายุมันก็เลยเริ่มยืนขึ้นไปยืนขึ้นไป100 ปีก็เพิ่มขึ้นปีหนึ่งไปเรื่อยๆ จนไปถึงอสงไขยปีนู่นนั่นแหละ เมื่อคนอายุไขลดลงมาลดลงมา เหลืออยู่ 80,000 ปี พระศรีอริยเมตไตรก็จะมาตรัสรู้ในโลก คนสมัยนั้น ในยุคนั้นมีแต่คนบุญมีแต่เทวดาจุติจากสวรรค์มาเกิด คนเหล่านั้นไม่ได้ทำบาปมีศีลห้าบริสุทธิ์ ดังนั้นเมื่อพระศรีอริยเมตไตรแสดงธรรม ให้ฟังจึงสามารถบรรลุมรรคผลได้ง่ายได้ เพราะเป็นคนไม่มีบาปติดตัวมา อันนี้ที่นำประวัติของคน ทั้งหลายหรือว่านำ เอาอนาคตวงศ์หมายความว่า พระพุทธเจ้านั้นทรง แสดงเรื่อง อดีตมาให้คนทั้งหลายฟังแล้วก็แสดงเรื่องอนาคต ว่าต่อไปนี้มนุษย์นี่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นให้พระองค์พยากรณ์ล่วงหน้าไว้ เพื่อให้คนฟังแล้วให้ได้ เตือนใจของตนเอง ให้ได้เข้าใจความจริง ความหมุนเวียนแห่งชีวิต นี้ ว่ามันเป็นยังไงอาศัยเหตุปัจจัยอะไร นี่นะ ถ้าหากว่าบุคคลไม่รู้ เรื่องความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตนี่ มันก็เลยจะเข้าใจตื้นๆสั้นๆเอา นึกว่าคนในยุคใดสมัยไหนก็จะต้องมีเท่านี้แหละ มีอายุเท่าปัจจุบันนี่อย่างนี้นะ เพราะว่าในอดีตก็ล่วงมาแล้วเราไม่เห็นนี่ อนาคตก็ยังไม่ได้ไม่ถึงไม่สามารถจะรู้ได้ด้วยปัญญาของตนเอง ดังนั้นเราจึงได้เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เมื่อเชื่ออย่างนั้นแล้ว ผู้ใดรู้ตัวว่า ตนจะต้องเกิดอีกอยู่เพราะว่ายังละกิเลสไม่หมด เช่นนี้แล้วก็จะได้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไป ไม่ไปทำบาป เพราะว่าเมื่อไปทำบาปแล้วบาปมันจะให้ผลเป็นทุกข์ไป ชีวิตนี้จะไม่ราบรื่น คนมีปัญญามันต้องเป็นอย่างนั้น ชีวิตนี้ไม่ราบรื่นเพราะเหตุว่าบุญก็ทำบาปก็ทำนี่ อย่างนั้นแหละ เมื่อบุญก็ทำบาปก็ทำแล้วมันก็ได้รับผลทั้งสองอย่าง คราวใดบุญให้ผลก็มีความสุขความเจริญไป คราวใดบาปให้ผลก็เป็นทุกข์ทนทรมานไป ผู้มีปัญญาท่านรู้อย่างนี้นะท่านจึงไม่ทำบาป แม้จะทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็อดเอาทนเอา ขอให้มีศีลบริสุทธิ์ก็เอาแล้ว มานึกหาอุบายหลายอย่างมาสอนใจ เช่นอย่างว่าคนที่เขาร่ำรวยเงินทองเป็น ล้านเป็นโกด หมู่นั้นน่ะ ก็ไม่เห็นว่าอายุยืนยาวนานอะไรเท่าไหร่นัก ก็รูปร่างสังขารร่างกายก็เหมือนกันกับคนจนนั่นแหละ บางคนยังมีโรคภัยเบียดเบียนอีกซ้ำคนรวยๆบางคนนะ ได้เสวยทุกข์ทนทรมานก็มี อายุยังไม่ทันถึงอายุไขตายไปก่อนก็มี ทิ้งสมบัติไว้ในโลกนี้ นี่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแต่ความสนุกสนาน ไปอย่างนั้นแล้วนึกว่ามันจะมีอายุยืนยาวนาน ไม่ใช่หรอก นึกว่ามันจะมีความสุขสบายใจ ไม่แล้ว คนมีเงินมีทองมากๆแล้วก็มีตัณหาราคะในหัวใจมากอย่างนี้ยิ่งตายไว ทุกวันเนี่ย พอมีเงินมีทองมากๆอ้าวซื้อเครื่องประดับประดาใส่ตัวเอง แหวนก็ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน นาฬิกาข้อก็ราคาเป็นแสนแสนนู่น สร้อยคอหมู่นี้อะไรอะไรก็มีแต่ราคาสูงสูงทั้งนั้นเลย ให้ว่า ไอ้ตู้ทองเคลื่อนที่เขาว่านั่นเนี่ย คนอย่างนั้นยิ่งตายไว สมัยทุกวันเนี่ย ตนก็ไม่มีปัญญาไปถูกนักเลงดีเขาหลอกล่อไปในที่เปลี่ยวเขาก็ฆ่าเอา เขาฆ่าเอาลอกคาบเอาหมดเลย ตนเองก็ตายพลัดพรากจากสมบัติที่สะสมไว้เป็น หลายร้อยล้าน อันนั้นไป นี่มีอยู่ในโลกอันนี้นะเป็นอย่างนี้แหละ เราต้องพิจารณาหลายเรื่องมาประกอบกันเข้าไปแล้ว ตัณหาความทะเยอทะยานในโลกียสมบัติอันนี้มันก็เบาบางลง แล้วความเพลิดเพลินเจริญใจในกามคุณ อันเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษต่างๆเหล่านั้นมันก็สงบลง ไม่ต้องการไม่ปรารถนา ถ้ายังคล้องอยู่ในกามคุณก็ให้ เป็นกามอันปราศจากโทษ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ ผู้บริโภคกามอันปราศจากบาปกรรมเวรภัยก็มีอยู่ แต่พูดสั้นๆว่าเมื่อรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์แล้ว ถึงจะมีผัวมีเมียถึงจะหาเงินหาทอง หาความร่ำรวยอะไรมันก็ไม่เป็นบาปเป็นโทษ เราแสวงหาอยู่ในกรอบแห่งศีลนั่นแล้ว ไม่ล่วงศีลนั้นแล้ว ได้เงินทองเข้าของมา ก็เป็นของบริสุทธิ์ ไม่มีโทษ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันศึกษาให้เข้าใจ คำสอนของพระพุทธเจ้านี้นับว่าวิเศษจริงๆนะ นับว่า เป็นหนทางพ้นจากทุกข์แก่ผู้ปฏิบัติตามจริงๆผู้ปฏิบัติตามได้เท่าไหร่ก็พ้นทุกข์ไปได้เท่านั้น แต่ข้อสำคัญแท้ๆเมื่อมีศีลนี่แหละเป็นหลัก ของชีวิตไว้ เมื่อมั่นในศีลนี้ได้แล้ว ข้อปฏิบัติอย่างอื่นนั้นถึงแม้จะหย่อนยานไปบ้างก็ไม่เป็นไรอะ ก็ค่อยทำค่อยไปมันก็ค่อยเจริญไปเช่นสมาธิภาวนาอย่างนี้นะ เราค่อยทำไปขอให้มีศีลบริสุทธิ์แล้ว เรื่องการให้ทานหมดนั้นก็ให้ไปตามมีตามได้ ไม่เป็นไรอ่ะ ศีลเนี่ยสำคัญมากทีเดียว ป้องกันบาปไม่ให้เกิดขึ้นในใจของบุคคล คนเมื่อไม่มีบาปมารบกวนแล้วก็ทำใจให้สงบเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น สามารถรู้แจ้งในธรรมของจริง ได้โดยแท้จริงดังแสดงมา